สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee Channel ค่ะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆสร้างแขน แขนฟักทองเนาะ ตัดต่อนะคะ ตัดต่อแขนสองช่วงนะคะ ตัดต่อรูดปลายแขน นะคะ แล้วก็ตรงต้นแขนก็ต่อรูดด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆสร้างแขนเสื้อพื้นฐานขึ้นมาก่อนเลยนะคะ ที่ อี พี ห้าเจ็ด นะคะ การสร้างแขนเสื้อที่ อี พี ห้าเจ็ด นะ อี พี ห้าเจ็ด นะคะ สร้างแขนกำหนดความยาว ความยาวของแขนของเราอะ อยู่ที่ประมาณ ใต้เส้นศอกนะคะ ใต้เส้นศอก เราจะแยกตัดต่อรูดพองมาดูเทคนิคการรูดนะคะ การแยกรูดทำยังไงจะให้ฟักทองเขาเป็นลูกสวยนะคะ ตัวนี้ก็กำหนดความยาวแล้วเรียบร้อยนะคะ ความยาวใต้ศอกเนาะ นี่ค่ะ ก็จะยาวประมาณนี้นี่ค่ะ แล้วก็วัดเลย ของเพื่อนๆเท่าไหร่เราก็กำหนดเลยนะคะ เอาเท่าที่เรา สะดวกและชอบแล้วกัน ตัวนี้ของก้อยใช้อยู่ที่ สิบสาม นิ้วเนาะ นี่ค่ะ ความยาว สิบสาม นิ้ว ทีนี้เพื่อนๆวัดรอบปลายแขนนะคะ ที่เราจะรูดเนี่ย วัดความยาวเสร็จนะ แล้วก็วัดรอบปลายแขนเนี่ย ตรงปลายแขนที่เราจะรูดใส่เนาะ นี่ค่ะ แต่เราจะไม่ผ่าท้องแขนนะ เราใช้ถอดออกได้แบบสวมใส่แบบสบายนะคะ ว่ากี่นิ้วกี่เซนเราจดตัวเลขเอาไว้ ของก้อยตัวนี้ปลายแขนอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะ สิบเอ็ด สิบสอง นิ้วแล้วแต่นะคะ ความกว้างของปลายแขน เอาที่เราถอดออกได้สบาย ไม่ต้อง ไม่ต้องผ่าใต้ท้องแขนนะคะ ความยาวแขนเรากำหนดตามที่เราต้องการนะคะ นะคะ ยาวหน่อย ข้อศอกก็จะอยู่ประมาณที่ สิบสอง นิ้ว นี่ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วตัด ตัดลงมา เอ่อ เพิ่มยาวลงมาอีกนิดหน่อยประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ อันนี้คือเส้นศอกเนาะ ให้ต่ำจากเส้นศอกลงมาประมาณ ประมาณห้าเซนก็ได้นะคะ ประมาณห้าเซนเผื่อกระทุ้งนะ จากจุดเส้นศอกลงมาประมาณห้าเซนเผื่อกระทุ้งค่ะ นี่ค่ะ สร้างแขนเสื้อพื้นฐานขึ้นมานะคะ อี พี ห้าเจ็ด นะคะ อี พี ห้าเจ็ด กำหนดความยาวแขนตามที่เราต้องการ และก็วัดรอบปลายแขนเอาไว้นะคะ ค่ะ แล้วตัดออกไป แขนตรงนี้นะคะ เราไม่ต้องไปตีสอบเยอะนะ อ่า เป็นเส้น เก็บเข้ามานิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็จะขีดให้ดูเนาะ ตรงนี้เป็นเส้นตรงของแขนนะคะ เป็นเส้นตรงของแขนนะคะ อ่ะเดี๋ยวก็ขีดให้ดูนะอันนี้มันเป็นเส้นตรงเนาะ ตัวนี้ก็เก็บเข้าไปแล้วอะแต่ก็ไม่ได้ให้เพื่อนๆดูนะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นเส้นตรงนี่ค่ะอันนี้คือแขนยาวของเรานี่ค่ะคือการเก็บแขนนะเก็บเข้ามาไอ้ตรงปลายแขนมันไม่มีผลอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเราจะต้องไปแยกอยู่แล้วไปแยกเพื่อที่ต้องการที่จะรูดแล้วกุ้นเนาะ แต่ความหมายก็คือเราอยากจะกระชับตรงต้นแขนตรงเนี้ยที่เราจะตัดต่ออีกช่วงเนี่ยช่วงนี้คือเราต้องการเก็บตรงนี้เข้ามานิดหน่อยนะคะเราก็เลยร่างแพทเทิร์นขึ้นมาจากเส้นตรงตรงนี้เป็นเส้นตรงนะถูกต้องไหมคะตรงนี้เป็นเส้นตรงอ่าเราก็เก็บเข้ามาข้างละหนึ่งเซนครึ่งหาเส้นแขนยาวที่เรากำหนดนะแล้วก็ตี ตีหาเส้นใต้ท้องแขนของเรานะคะเรากำหนดจะฟิกตรงเนี้ยไอ้ตรงที่เราจะตัดต่อเนาะ ก็ไปต่อนะคะ ทีนี้การตัดต่อนะคะเขาจะตัดต่อตรง เส้น น่าจะต่ำกว่าเส้น ต้นแขนนิดหน่อย นี่ค่ะประมาณนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้คือจุดเส้นต้นแขน นะคะ จุดเส้นต้นแขนเดี๋ยวจะพาแยกนะคะเทคนิคการแยกแขนฟักทองลูกด้านบนน่ะเขาจะแยกรูดนิดนิดหน่อยนะคะตรงส่วนนี้จะแยกนิดหน่อยด้านล่างจะเยอะหน่อยที่ทำยังไงจะให้ลูกเขาสวยในส่วนของลูกฟักทองอะนะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถการแยกนะคะถ้าตามในหน้าปกเขาเลยในแบบเขาเลยอ่ะ เขาจะต่อเหนือเส้นต้นแขนขึ้นมาประมาณนี้ประมาณสองเซนครึ่งนี่ค่ะ นี่ค่ะ หรือประมาณหนึ่งนิ้วก็ขออนุญาตหมุนนะนี่ค่ะอันนี้เส้นต้นแขนนะ เราก็วัดขึ้นมาจากเหนือเส้นต้นแขนประมาณนะคะหนึ่งนิ้วหรือประมาณสองเซนครึ่งตัวเลขตัวเดียวกันนะคะนี่ค่ะ หนึ่งนิ้วหรือสองเซนครึ่งตัวเลขตัวเดียวกัน เราจะตัดต่อเหนือต้นแขนนะคะอ่านี่ค่ะเราได้แล้วนี่ต้นแขนนะ นี่ค่ะ ต้นแขน อ่าขึ้นวัดขึ้นไป หนึ่งนิ้วหรือประมาณสองเซนครึ่งตัดออกเลยค่ะเขียนไว้ด้วยนะคะว่ามีหน้าหลังด้วยนะอาชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ ตัดพอเราขีดเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะแยกสัดส่วนในส่วนของ ที่เราจะนำไปแยกนะคะเดี๋ยวนะคะ เส้นกลางแขนค่ะ นะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้ เดี๋ยวก็จะบอกสอง สองแบบนะ คือการต่อแขนตรงนี้ เดี๋ยวก็จะบอกว่าเราจะต่อเหนือเส้นต้นแขนก็ได้หรือจะต่ำกว่าเส้นต้นแขนก็ได้ประมาณ หนึ่งนิ้วนะคะวัดต่ำลงมาจากใต้เส้นใต้ท้องแขนประมาณหนึ่งนิ้วหรือเหนือเส้นต้นแขนขึ้นไปหนึ่งนิ้วก็ได้นะคะแล้วแต่เราแต่ตัวนี้อ่ะจริงๆตามที่ก้อยมองอ่ะ จะต่อเหนือเส้นต้นแขน นะคะ ลูกค้า อยากได้ตรงเนี้ย มันทำได้ทั้งสองแบบนะเพื่อนๆไม่ต้องงงนะมันทำได้ทั้งสองแบบก็คือเราจะตัดต่อใต้เส้นใต้ท้องแขนต้นแขนก็ได้หรือจะเหนือต้นแขนก็ได้นะอันนี้ก็ไปต่อนะจากจุดนี้มาหาเส้น ข้างแขนหารสามช่องนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะสามช่องนี่ค่ะจากจุดนี้มาจุดนี้นะแบ่งสามช่องก็คือหารสามอะไรเท่าๆกันค่ะ เหมือนกันนะคะสามช่องอันนี้ก็ใช้กะนะ นี่ค่ะแล้วก็ขีดเลย ขีดถึงเส้นด้านบนค่ะ ตรงนี้อ่ะมันไม่ได้มีผลอะไรเยอะนะคะ ตรงที่ก้อยบอกว่า ตรงนี้ที่เราจะฟิกตรงนี้ คือในกรณีที่เราจะตัด เราจะตัดต่อ ต่ำกว่าเส้นท้องแขนขอโทษค่ะเราจะตัดต่อต่ำกว่าเส้นใต้ต้นแขนที่เราต้องการจะกระชับตรงนี้แต่ถ้าเราไม่ต้องการกระชับตรงนี้เราไม่ต้องตีปลายตรงนี้เข้ามาก็ได้เราจะใช้เป็นเส้นตรงลงมาเลยก็ได้นะคะตรงนี้ก็ไปต่อนะอันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย ตัดออกไป นะคะตัดออกไป ทีนี้ก็จะเป็นการแยกแล้วนะคะว่าเราจะแยกยังไงให้รูปทรงเขา ฟักทองลูกสวยเนาะ การที่เราตัดแยกช่องตรงนี้ก็มองว่ามันใหญ่ไปถ้ามันใหญ่ไปตรงนี้เราสามารถ แบ่งได้อีกนะเวลาเราแยกอ่ะมันจะได้ไม่ตึงไม่รั้งในส่วนของ เวลาเราถางแยกอ่ะนะคะเสริมออกมาอีกก็ได้นะคะในช่องนี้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 นะคะ มันจะได้ balance กันนะนี่ค่ะอ่ะ เสริมเลยนะคะเพื่อนๆค่ะไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะขีดเสริมแต่งแยกเลยค่ะ นี่ค่ะ อย่าลืมทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะว่า ตรงไหนคือชิ้นหลังชิ้นหน้า อ่ะตรงนี้ชิ้นกลางถูกต้องไหม ทำสัญลักษณ์ให้เรารู้ของเราว่าตรงนี้คือ กลางแขนนะคะทีนี้การแยกนะคะเราจะใช้มุมกระดาษในการแยก ด้านบนจะแยกไม่เยอะหาชิ้นกลางกลางแขนนะคะ อ่านะนี่ค่ะ ตรงนี้จะต้องตัดแยกนะคะตัดขาดออกไปเลยแต่ก็ยังไม่ให้ขาดออกไปนะเพราะก็จะเอากระดาษมารองก่อนเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ มันจะลืมชิ้นส่วนนะคะก็จะตัดอย่างนี้ก่อน แต่ยังไม่ให้สุดแต่เวลาเราจะแยกจริงเราต้องตัดให้สุดออกไปนะคะเพราะว่าเราจะแยกส่วนด้านบนด้วยเพราะว่าเราจะรูดด้านบนด้วยค่ะ ในการต่อนะ ค่ะเดี๋ยวเราค่อยไป ตัดเขาออกไป นี่ค่ะ เวลาเราตัดอย่างนี้นะ มันชิ้นเล็กๆนะมันจะ เวลาเราดึงกระดาษออกไปให้หามุมเฉลียงเนี่ย มันจะไม่ตึงตรงนี้เนาะอ่าพอตัดแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวก็จะเอากระดาษมารองเพื่อที่จะแยกว่าจะแยกยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะด้านบนเราจะตัดขาดออกไปนะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ตัดนะเดี๋ยวมันจะ ลืมชิ้นส่วนนะคะ ก็ขออนุญาตใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะการแยกนะคะเพื่อนๆขาใช้มุมนะใช้มุมกระดาษก็คือมุมฉากของกระดาษนะคะนี่ค่ะคือมุมฉากของกระดาษที่เราจะแยกนะคะเราจะใช้ตรงนี้เป็นเกณฑ์นะนี่ค่ะเป็นหลักเลยนี่คือมุมฉากของกระดาษนะคะ พอเราได้มุมฉากตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือเส้นกลางก็คือเกณฑ์สี่สิบห้าองศาพับเลยนะคะเพื่อนค่ะ พับให้เท่ากัน นะนี่ค่ะ ตรงนี้เราจะวางคือกลางแขนเนาะ นี่ค่ะสีแดงนี่คือเส้นกลางแขนนะคะ มุมฉากนะเพื่อนๆดูนะคะตรงนี้ไม่ยากนะคะเดี๋ยวก็จะไปช้าหน่อยนะ เพราะเพื่อนๆมือใหม่จะ ติงว่าไปเร็วไป นี่ค่ะ อันนี้เลยเนาะ นี่ค่ะ ก็จะเริ่มตัดชิ้นกลาง นี่ค่ะ อันนี้ไว้ก่อน เราจะแยกอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะคะ ตัดขาดออกไปเลย ทีนี้เราจะ เราอย่าสับแผ่นนะให้เขาเรียงกันนะคะให้เขาเรียงกันนี่ค่ะ เราจะแยกด้านบนน่ะน้อยหน่อยเพราะว่าส่วนด้านบนของแขนที่เราตัดต่อตรงหัวแขนตรงต้นแขนนี่ค่ะมันจะไม่เยอะมันจะรูดไม่เยอะนี่ค่ะรูดเบาๆน้อยๆนี่ค่ะเราก็เฉลี่ยนะคะเพื่อนขาเฉลี่ยนี่ค่ะเป็นมุมนี้นะ เอาง่ายๆอย่างนี้นะ เพื่อนๆวัดจากมุมกระดาษตรงนี้ตรงจุดนี้มากี่เซนเราต้องการรูดนิดหน่อยไม่ได้รูดเยอะนะนี่ค่ะนิดๆหน่อยๆเองแค่นี้เองนี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ปักเลย นี่ค่ะอย่างละนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเพื่อนๆมือใหม่ก็จะถามว่ากี่เซนกี่นิ้วในแต่ละช่องอ่ะด้านบนเราไม่ต้องการรูดเยอะเราก็แยกน้อยหน่อยแต่เราจะเน้นในส่วนของปลายแขนด้านล่างนะคะเพื่อที่จะให้ทรงฟักทองนะเขากระทุ้งขึ้นมาทรงสวยนะคะตรงส่วนด้านบนเนี่ยเฉลี่ยแค่นี้นะคะเพื่อนขาประมาณหนึ่งเซนนะ ช่องละหนึ่งเซนนะคะเพื่อนขาเนี่ย ตรงกลางแขนก็ออกมาหนึ่งเซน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  จนกว่า เราใช้ในส่วนของริมกระดาษมุมฉากนี้เป็นเกณฑ์นะคะ เพื่อนๆตรงท้องแขนตรงนี้ ตรงมุมนี้ ไม่ขาดนะคะ ตรงนี้สังเกตได้ไหมว่าเป็นเส้นรักแร้ เห็นไหมคะอ่ะตรงนี้เป็นรักแร้ที่เราต่อถูกต้องไหมนี่ค่ะ ที่เราต่อ ตรงเส้นที่เราแยกอันแรกตรงนี้ตรงมุมตรงนี้จะไม่ขาดออกจากกันนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะจะขาดออกจากกันเฉพาะ นี่ค่ะเห็นไหมนี่ค่ะ ตรงนี้จะไม่ขาดออกจากกัน นี่ค่ะ เห็นไหม ไม่ขาดออกจากกันนะคะมุมนี้ ช่องนี้ นะคะด้านหน้าและด้านหลังเหมือนกันนะนี่ค่ะไม่ขาดออกจากกันนะคะ จุดนี้จุดเดียวเพราะว่านี่ค่ะเขาต่อตรงนี้ เราจะรูดเฉพาะจุดนี้นะคะอันนี้ก็ต่อเลยนะคะเราก็ติดเลยสกอตเทป หรือเข็มหมุดก็ได้ ช่องละหนึ่งเซนหนึ่งเซนครึ่งก็ได้แล้วแต่เรานะคะเพื่อนคะเราจะเน้นเฉพาะด้านล่างก็คือต้องการให้เขาอะรูดในส่วนของด้านล่างเยอะหน่อยนะคะ อันนี้ก็ติดเลยนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใช้เส้นตรงเลยนะคะเนี่ย ตรงนี้เส้นตรงไปเลยนะอ่าเป็นหลักเลย พอเราติดด้านนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้เราเก็บไว้ก่อนเนาะ พับตรงนี้นะ พับตรงเส้นที่ สีแดงที่เราร่างเอาไว้ตอนแรกก็คือเส้นกลางนี่ค่ะ มุมของเกณฑ์สี่สิบห้าองศานะคะนี่ค่ะ พับอ่าล่างตรงนี้ออกไป ล่างตรงแขนเฉพาะด้านบนนะคะออกไปกิ้งออกไป นี่ค่ะอ่ากิ้งออกไปแล้วเปิดเลยนะคะเราอยู่ประมาณนี้นี่ค่ะ ประมาณนี้ ทีนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแขนฝั่งนี้ นะคะ นี่ค่ะ ประมาณ นะคะ ให้เขาเป็นเส้นแนวเดียวกันเห็นไหมคะเนี่ยทีนี้เราจะตัดขาดแล้วนะคะเราจะตัดขาดแล้วนี่ค่ะตัดขาดนี่ค่ะ นะคะ ตรงจุดนี้เราจะไม่ขาดนะคะเหมือนตรงเส้นนี้เหมือนกันเหมือนจุดนี้เหมือนกันเราจะไม่ตัดขาดนี่ค่ะตรงจุดนี้ และจุดนี้นะคะทีนี้เราก็เฉลี่ยเลยนะคะเราจะเฉลี่ยตรงนี้ก็คือในส่วนของมุม นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมตรงมุมตรงนี้นี่ค่ะออกมาเท่าไหร่ นี่ค่ะเรามีเส้นอยู่แล้วนี่เรามีเส้นแนวนำอยู่แล้วนะคะแนวของเขาเนี่ยนี่ค่ะ นี่ค่ะทางในส่วนของด้านล่างเหมือนกันนะคะ ค่อยๆจบเข้าออกไป ตรงเส้นนี้นี่ค่ะเห็นไหม ก็คือจุดนี้นะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นถุงลงไปเห็นไหมตรงนี้ก็ต้องเป็นถุงลงไปเช่นกันนะคะ นี่เลย เราไม่ต้องการให้ด้านบนรูดเยอะเราจะเน้นในส่วนของด้านล่างค่ะ ของตรง ปลายแขนเนาะ นี่ค่ะ การทำแขนเสื้อฟักทองแยกทรงนี้นะคะมันก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการแยกกระดาษก็คือเราจะต้อง ใช้มุมฉากของกระดาษอะแยกวางเราจะได้รู้ว่าช่วงไหนที่เขาตกเกณฑ์ผ้าเกรนสี่ เฉลียงสี่สิบห้าองศานะคะ มันจะได้ตกลูกสวยตรงลูกฟักทองเวลาเขาพองกระทุ้งขึ้นมานะคะมันจะได้ตก สวยของเกรนผ้าเฉลียงพอดีเนาะ อันนี้เสร็จแล้วเนาะนะคะเดี๋ยวก็จะบอกนะ อ่ะตรงนี้เราได้เราเห็นเป็นมุมเฉลียงตรงนี้มุมฉากเนาะนี่ค่ะตรงนี้เป็นมุมฉากตรงเส้นกลางจะตกผ้าเฉลียงนะคะอ่ะเราได้แล้ว ตรงนี้เราตัดออกไปเลยนะคะตรงนี้เราตัดตามแพทเทิร์นที่เราร่างขึ้นมาเลยนะคะเพื่อนขานี่ตัดเลย แขนหน้าแขนหลังทำสัญลักษณ์เอาไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัดเลยนี่ค่ะพอเราตัดออกนะเราจะมาแต่งในส่วนของด้านล่างของปลายแขนด้วย ด้านล่างของปลายแขนเราจำเป็นจะต้องแต่งด้วยนะคะไม่แต่งไม่ได้นะเวลาเราไปกุ้นน่ะ ท้องแขนเขาจะจิ้มจิ้มลงไปอย่างนี้มันจะไม่สวยฉะนั้นนะคะตรงนี้คือเส้นกลางถูกต้องไหมคะอ่ะตรงเส้นกลางแขน ในส่วนของปลายแขนแพทเทิร์นตรงนี้ ท้องแขนของเราเก็บขึ้นมาเลยค่ะหนึ่งเซนถึงหนึ่งเซนครึ่งนะคะเก็บขึ้นไปเลยค่ะหนึ่งเซนครึ่งนะนี่ค่ะ เก็บขึ้นไปเก็บฝั่งเดียวก็พอนะคะเดี๋ยวเราค่อยทบกระดาษเข้าไปแล้วก็ ตัดแต่งอ่าเราจะแต่งในส่วนของ แขนข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะคะตรงนี้เพื่อนๆอย่าไปมองนะคะว่า ตรงนี้กระดาษสีขาวก็มันไม่ถึงอ่าเราก็ใช้มุมเกณฑ์ผ้าตรงตรงนี้เลยนะคะ นี่แหละเก็บขึ้นมาหนึ่งเซนถึงหนึ่งเซนครึ่งตรงนี้เส้นกลางถูกต้องไหมคะอ่าเส้นหลัก นะนี่ค่ะ โค้งแต่ง ท้องแขนวัดขึ้นมาหนึ่งเซนถึงหนึ่งเซนครึ่งแต่งค่ะ แต่งเพื่อที่เวลาเราไปกุ้นนะคะรูดเนาะมันจะได้ไม่เป็นมุมแหลมอย่างที่ก้อยบอกอ่ะนี่ค่ะอันนี้แต่ง อย่าลืมว่าปลายแขนตรงนี้เราเผื่อตอนแรกแล้วนะคะเราเผื่อการกระทุ้งตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่ว่าวัดจากความยาวแขนที่เรากำหนดลงมาประมาณห้าเซนน่ะนะนี่ค่ะ อันนี้คือเห็นไหมคะเราจะไม่เราจะกินอยู่แต่เฉพาะตรงท้องแขนนะคะเนี่ยตรงท้องแขนตรงเนี้ย นะคะเราจะกินตรงเนี้ย เวลามันไปกุ้นน่ะถ้าเราไม่เก็บนะถ้าเราใช้เส้นนี้อ่ะไปเลยอ่ะมันจะแหลมจิ้มลงไปแบบนี้ นะมันจะจิ้มแขนน่ะแขนมันจะลิ่มเวลาเรา แขนเนาะอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะตรงใต้แขนเนี่ยมันจะแหลมอย่างเงี้ยตรงเนี้ย นะเพื่อนๆไม่งงเนาะ พอทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะอ่าเราก็ตัด นะคะตัดเรียว ถึงปลายแขนจบไว้ที่ปลายแขนนะคะกลางแขนเนี่ยจบไว้ที่กลางแขนนะคะ อ่าแล้วก็ทบเส้นกลางเพื่อนเห็นไหมทบเส้นกลางนะคะอ่าวาง นี่ค่ะ จับท้องแขนให้ชนกันให้เสมอกันนะนี่ค่ะให้เสมอกัน นะคะ แล้วเราก็เจียน ให้เขาเท่าเท่ากันนะคะวิธีเทคนิคการแยกแขนฟักทอง ให้ลูกสวยๆนะคะ นี่ค่ะ เวลาเราแยกเสร็จแล้วนะคะในส่วนของด้านบนแขนที่ตัดต่อนะคะตรงนี้ จะรูดน้อยหน่อยในส่วนของด้านบนของแขนนะคะจะรูดน้อยหน่อยนะคะรูดใส่ นะคะทีนี้ในส่วนของด้านล่างเราก็รูดให้ได้เท่ากับรอบปลายแขนที่เราจดเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกก็คือ ตรงเนี้ย นะคะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนขาวิธีแยกแขนฟักทองรูดต่อสองช่วงนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ